พ่อหนูกลับมาแล้วนะ
สุขสันต์วันเกิดนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
แล้ววันเกิดลูกอยากไปเที่ยวไหนไหมเนี่ย
ลูกอยากไปทะเลค่ะ
ไปทะเลเลยเหรอ พ่อไม่ค่อยมีเงินอ่ะช่วงนี้ ไปน้ำตกดีกว่าไหม
ได้ค่ะได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวลูกไปเล่นเลยนะ เดี๋ยวพ่อรอตรงนี้
ได้ค่ะพ่อ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ ติดต่อมาจากประกันนะคะ สะดวกคุยไหมคะ
อ่าอยู่ด้านนอกครับ พอดีไม่สะดวกครับ
งั้นไม่รบกวนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ประกันชีวิตอีกแล้ว ไม่เห็นจะสำคัญเลย สวัสดีครับคุณหมอ
อันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดของญาตินะคะ
ครับผม
ญาติได้ทำประกันอะไรเอาไว้ไหมคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนนะคะ
ถ้างั้นขอเวลาไปสักครู่นะครับ
โอเคค่ะ
การประกันชีวิตจะให้ประโยชน์ในด้านความคุ้มครอง กรณีที่ผู้เอาประกันภัยถึงแก่กรรม ผู้รับประกันภัยจะจ่ายเงินชดเชยให้ตามจำนวนเงินที่ระบุไว้ในสัญญา ให้แก่ทายาทหรือผู้รับประโยชน์ของผู้เอาประกันภัย การประกันชีวิตสามารถช่วยสร้างความมั่นคงของรายได้ ให้แก่ผู้เอาประกันภัยได้ ในกรณีการทำประกันคุ้มครองการเจ็บป่วย หรือการประกันอุบัติเหตุ ผู้เอาประกันภัยจะได้เงินทดแทนเพื่อใช้ในการเลี้ยงชีพทำเถอะค่ะ เพื่อตัวเองและคนที่คุณรัก